ได้เหรอคะว่า
เอานั่งลง นั่งลง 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 เออ มานั่งลง นั่งลง มา มานี่มา มาลงมา
หืม อีหยังมันน่ะ
เออ
ปากออกแล้วคืออะไร
ฮะ
ปากมันออกมาแล้ว หยิกดิ
ปากมันบ่
เนี่ยเบียร์เนี่ยมันก็แตก
หยิกรวดอ่ะ
สีอะไร
สีน้ำตาล บอ
ตัวผู้หรือตัวเมีย
เรียบร้อย
ไม่ได้ตัว
ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ เดี๋ยวตัวผู้อีกแล้ว
ตัวผู้
บันไดแค่บ่มา
ตัวที่สองนะคะ กำลังจะคลอด ตัวแรกได้ตัวผู้
หนูสวย
แม่พิมพ์
กำลัง
บอกให้ถ่ายมึงกับ
เอาคอ เอาหัวออกเลยนะ เอาจุ๊บมา จุ๊บมา ดึงลงต่ำๆ เออ
ผู้อีกแล้วครับ หมานลูกไส้เห็นไหม
ป้าเฟด
ใช่
โทรศัพท์ถือน้ำเพื่ออันนั้นได้นะ
ฮะ